เริ่มงานด้วยการกล่าวต้อนรับผู้โชคดีทั้ง 30 ท่าน และสัมภาษณ์ผู้บริหารสาวมากความสามารถ คุณศศิบุษย์ มานะนาวิกผล CEO บริษัท โคเรีย กู๊ดส์ จำกัด กล่าวต้อนรับแฟนคลับ และร่วมสัมภาษณ์ถึงที่มาที่ไปของกิจกรรมในครั้งนี้และในอนาคต จากนั้นก็เรียกเสียงกรี๊ดได้สนั่น กับการปรากฏตัวของสองนักแสดงหนุ่มหล่อที่กำลังได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม ถึงความฮอตจากซีรีส์ Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ที่กำลังออนแอร์อยู่ตอนนี้ ซี พฤกษ์พานิช และนุนิว ชวรินทร์ เพริศพิริยวงศ์สองหนุ่มซีนุนิว ได้มาบอกเล่าถึงเคล็ดลับการดูแลผิวแบบฉบับเกาหลี ให้ผิวสวยใสได้อย่างไร พร้อมร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับผู้โชคดี และตอบคำถามที่แฟนคลับอยากรู้ งานนี้แฟนคลับผู้โชคดีไม่ผิดหวัง ได้รับทั้งความสนุกสนาน ความน่ารักสดใสของสองหนุ่ม ที่เรียกได้ว่าเสิร์ฟความฟิน ความหวานกันตลอดงาน ไม่ว่าจะเป็นช่วงสัมภาษณ์ ร่วมตอบคำถามจากแฟนคลับ และกิจกรรมน่ารักน่ารักที่มีให้ตลอดงาน
เป็นไงบ้างคะ
ก็กิจกรรมวันนี้นะคะก็จะเป็น mini fan meeting ที่จะให้ผู้โชคดีทั้ง 30 ท่านค่ะ ได้มาร่วมพูดคุยอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีกิจกรรมเกมเล็กๆ ให้ได้ร่วมกัน ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและสนุกมากค่ะ ผลิตภัณฑ์ signature ของ It'S SKIN นะคะ ก็จะมีเป็น 2 ตัวด้วยกันก็คือครีมเมือกหอยทากที่เราเป็นเจ้าแรกของประเทศเกาหลีที่คิดค้นขึ้นมา แล้วก็ Power 10 Serum ค่ะ ที่หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันแล้ว เราก็ได้อัปเกรดสูตรขึ้นมาเพื่อให้มัน clean มากขึ้นตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันมากขึ้นอย่างตอนนี้ทุกคนใส่หน้ากากมลภาวะต่างๆ อากาศร้อนก็จะให้ผิวแพ้แมสได้ อันนี้เราก็ครอบคลุมแล้วเหมือนหลาย ๆ คนได้ลองก็ชอบลูกค้าเก่าที่เคยใช้รุ่นเก่าอยู่แล้วเขาก็feedback มาว่ามันดีขึ้นใช้แล้วเห็นผลได้เร็วขึ้นเพราะเราใส่ส่วนผสมที่เยอะขึ้น ส่วนลูกค้าใหม่ ๆ ก็รู้สึกประทับใจ อย่างตอนนี้เรามีทั้งหมด 10 สาขานะคะ แล้วก็มีขายที่คิสบิวเทียมวัตสันด้วย แน่นอนว่าในปีนี้เราก็ตั้งใจที่จะขยับขยายในทางออฟไลน์ ส่วนออนไลน์เราก็มีครบเลยทั้งเว็บไซต์ Facebook Line แล้วก็ ไม่ว่าจะเว็บไซต์พวก beauty ต่างๆ เหมือน Konvy อย่างนี้
ค่ะ
Shopee Shopee Mall LazMall อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อยากจะขยับขยายมากขึ้นเหมือนกัน อุ้ยต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว เพราะวันนี้ได้ร่วมงานกับทั้งสองท่านแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆทั้ง
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คู่แบบให้ความร่วมมือดีแล้วก็เป็นกันเองก็คิดว่ามีแน่นอนในงานหน้า แต่ว่ายังไม่บอกว่าจะเป็นอะไร แต่ว่ารับรองความสนุกและความฟินแน่นอนค่ะ
ค่ะ
โอ้ยรู้สึกดีใจมากๆเลยครับดีใจเหมือนครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานด้วยเลยครับยิ่งมีครั้งที่สองก็รู้สึกจริงๆก็ยิ่งเป็นเกียรติมากมากๆเลยครับแล้วก็ หวังลึกๆว่าครั้งที่สามก็ อยากให้มีเหมือนกันครับ
ก็เหมือนกันฮะดีใจมากๆที่ ที่แบบ มีครั้งเราเคยร่วมงานครั้งแรกกันเนาะก็มีครั้งที่สองเลยก็ขอบคุณมากที่เชิญเรามาร่วมความสนุกและจัดกิจกรรมแบบดีๆครั้งนี้นะครับผมก็ ประทับใจมากๆแล้วก็ทำให้เราแบบได้ใกล้ชิดแฟนคลับมากขึ้นเจอแบบมันชิลอะ
อืม
<laughs> แอบเกินเวลาด้วยก็เกรงใจ <laughs> คุยกันชิลมากก็รู้สึกดีมากๆครับ
<chuckles> ใช่ครับ
เราชอบตัววิตามินซี
อืม อืม
ใช่ Power 10 คือได้ครั้งก่อนมาแล้วที่มี วิตามินซีเรารู้สึกแบบทาแล้วเรารู้สึกแบบหน้าใสมากขึ้นเพราะว่าหน้าเราต้องการแบบวิตามินซีอยู่แล้วแล้วเรารู้สึกแบบหน้าแห้งด้วยก็ต้องเติมความชุ่มชื้นให้ใบหน้าซึ่งมันมีแบบเยอะมากนะครับผลิตภัณฑ์ของ
อืม
It's Skin ฮะตัวนั้นก็เป็นตัวแบบเด่นตัวหนึ่งเรารู้สึกว่าดีมากๆ
ใช่ครับผมก็ได้ลองใช้ตัวเซรั่มวิตามินซีเหมือนกันครับก็รู้สึกว่าใช้แล้วหน้า <chuckles> ชุ่มชื้นมากครับแล้วก็รู้สึกว่ามันกระจ่างใสขึ้นด้วยแล้วก็ได้ลองใช้ตัว Eye Cream ครับที่เป็นหลอดสีแดงเหมือนกันก็ใช้แล้วรู้สึกว่าใต้ตาก็ชุ่มชื้นขึ้นเยอะมากๆเลยครับครับก็อยากแนะนำตัวที่เป็นครีมเมือกหอยทากเลยครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ใช่ไหมครับ
ถ้าคือเขาได้การันตีแบบว่า
อืม
ได้รางวัลแบบ7ปีซ้อนแล้วก็เขาดูแลแบบหลายอย่างมากอย่างที่บอกไปคือเรานำเข้ามาจากแบบแบรนด์แรกๆจากเกาหลีก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้มีตัว
อืม
tester ด้วยไหม
นี่จะเป็นตัว
ตัว
มินิของเขา
อ๋อ
สามารถก็ลองไปใช้ก่อนได้นะ
มาด้วยกัน
อืม
ครับผมเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะมากอย่างที่บอกไปตัวเมือกหอยทากดีที่เขาแบบ
อืม
ไม่งั้นไม่ได้แบบความการันตีแบบ7ปีซ้อนใช่
7 ปีครับอืม
ก็ฝาก It's Skin ด้วยนะคะ It's Skin Thailand มีทั้งหมด 10 สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ แล้วก็หากไม่สะดวกไปที่สาขาก็สามารถช็อปออนไลน์ได้นะคะ Chat and Shop ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ itskinthailand.com หรือว่า Line @itskinthailand ค่ะ หรือว่าจะ Shopee Mall ของเราแล้วก็ Lazada Mall ด้วยค่ะ